สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Lifestyle Channel by Yamaha รายการที่เจาะลึกถึงความเคลื่อนไหวของผู้นำเทรนด์ใหม่ ในโลกแห่งความสร้างสรรค์และแตกต่างของวงการรถมอเตอร์ไซค์สัปดาห์นี้นะคะคุณผู้ชมเรามีฟีเจอร์สุดเด่นถึง 6 จุดด้วยกัน ของรถในรุ่น New Yamaha PG-1 ซึ่งเป็นรถที่เพิ่งออกใหม่นะคะ กระแสแรงมากเชียวล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะ ซึ่งเป็นรถที่ทำให้คุณผู้ชมสามารถเท่อย่างมีสไตล์ได้ทุกที่และก็สนุกได้ทุกวัน ส่วนช่วงที่ 2 ของรายการนั้น เรามาขอกระซิบกับคุณผู้ชมก่อนเลยนะคะ รถรุ่นนี้กำลังจะออกวางตลาดนะคะ และมีกิจกรรมที่จะชวนคุณผู้ชมนะคะ ไปสัมผัสประสบการณ์ครั้งแรกในสนามแข่งรถจริง ด้วยรถที่กำลังจะเปิดใหม่ของค่าย yamaha นั่นคือรถ All New Yamaha Aerox ใครที่ชอบรถในสไตล์สปอร์ต automatic ต้องติดตามส่วนท้ายรายการในช่วงที่ 2 นั้นเราก็มีอีกหนึ่งกิจกรรม เอาใจสายสปอร์ต 700 ซีซีด้วยกันนะคะ นั่นคือกิจกรรม touring นะคะที่จังหวัดราชบุรี เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นอยากให้คุณผู้ชมนะคะ ติดตามชมจากไฮไลท์รายการกันก่อนได้ณบัดนี้ค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงแรกของรายการ Lifestyle Channel by Yamaha ทางรายการยังเกาะติดอยู่กับกระแสของ New Yamaha PG-1 ซึ่งเป็นรถที่ออกใหม่เมื่อปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี้เอง สดๆ ร้อนๆ กับกระแสที่กำลังฮิตติดชาร์ตเชียวละค่ะสำหรับรถในสาย Mopex Campbell สัปดาห์นี้เราจะชวนคุณผู้ชมนะคะ ไปทำความรู้จักกับฟีเจอร์โดดเด่นถึง 6 จุดด้วยกันของ New Yamaha PG-1 รถเท่ที่มีสไตล์ได้ทุกที่แม่ให้ความสนุกได้ทุกวัน มันได้ทุกเส้นทาง เพราะชีวิตไม่เคยหยุดใช่ไหมคะ Everyday Playful มันทุก day เท่ทุกทางไปกันเลยค่ะ เรามาพบกับ 3 จุดที่โดดเด่นของ New Yamaha PG-1 กันก่อนนะคะสำหรับจุดที่ 1 ให้ความโดดเด่นกับเรือนไมล์ดิจิตอลดีไซน์ทรงกลม สามารถแสดงผลครบทุกข้อมูลบนหน้าจอ แม่ออกแนวแนวคลาสสิกนะคะ แต่เป็นรถที่ให้ความทันสมัยมีความเท่เฉพาะตัว ส่วนจุดที่ 2 นั้นเรามาเสริมความปลอดภัยด้วยระบบเบรก ABS ซึ่งเป็นการป้องกันล้อล็อก และมาพร้อมกับจานดิสเบรกขนาด 145 มิลลิเมตรซึ่งมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม เพื่อเป็นการเพิ่มความมั่นใจให้กับคุณผู้ชมสำหรับการหยุดรถได้มากขึ้นนั่นเอง ส่วนจุดเด่นที่ 3 นั้นคือเรื่องของยางลายบล็อกแบบใหม่ ซึ่งให้ดอกยางใหญ่ให้การยึดเกาะถนนเพิ่มมากขึ้น ทรงตัวได้เป็นอย่างดีให้ feeling ในการขับขี่ที่นุ่มนวลขึ้นค่ะสำหรับฟีเจอร์อีก 3 จุดเด่นนะคะ ที่สามารถทำให้คุณผู้ชมนั้นขับขี่ New Yamaha PG-1 ได้อย่างสนุกได้ทุกวัน มันไปได้ทุกเส้นทางนั่นคือ รถรุ่นนี้จะมีความโดดเด่น เรื่องของแฮนด์บาร์ที่กว้าง ซึ่งทำให้คุณผู้ชมนั้นสามารถ control รถเหมาะกับทุกสไตล์ในการขับขี่ทุกเส้นทาง จุดเด่นที่ 2 นะคะนั่นคือ เบาะนั่งแยกส่วนค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งมีการแยกส่วนระหว่างผู้ขับขี่และผู้ซ้อนที่ให้ความอิสระได้อย่างลงตัวนะคะ และสามารถตอบโจทย์ได้ทุกการขับขี่นั่งสบายด้วยการออกแบบที่ปรับเปลี่ยนท่าขับขี่ได้อย่างมีความเป็นอิสระจริงๆค่ะ จุดเด่นที่ 3 นั้นเรามาดูเรื่องของระยะห่างจากพื้นถึงเครื่องยนต์กันนะคะ ซึ่งมีระยะสูงอยู่ที่ 190 มิลลิเมตร คุณผู้ชมสามารถขับขี่ลุยข้ามทุกความท้าทายได้อย่างมั่นใจในทุกๆวันและทุกเส้นทางไม่ว่าจะเป็นทางเรียบหรือทางฝุ่น New Yamaha PG-1 ตอบโจทย์อย่างแน่นอนค่ะคุณผู้ชม และที่สำคัญนะคะเรามีโปรโมชั่นเรื่องของสไตล์การแต่งรถ New Yamaha PG-1 มันนำเสนอกับคุณผู้ชม พร้อมไหมคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ในกรณีคุณผู้ชมอยากมีความโดดเด่นกับรถ New Yamaha PG-1 ที่ไม่เหมือนใครนั้น คุณผู้ชมสามารถเท่อย่างมีสไตล์มากยิ่งขึ้นสำหรับการแต่งรถกับโปรโมชั่นสุดคุ้ม ที่จะพาคุณผู้ชมนะคะ Playful ได้ทุกวันสำหรับชุดแต่ง New Yamaha PG-1 รุ่นปี 2025 นั้น คุณผู้ชมสามารถเลือกชุดแต่งสุดเท่ได้ถึง 3 สไตล์ด้วยกัน ในครั้งนี้มาพร้อมส่วนลดพิเศษถึง 20% และคุณผู้ชมสามารถติดตั้งฟรี ตั้งแต่วันที่ 13 สิงหาคม ถึง 30 กันยายน 2568 ห้ามพลาดเชียวนะคะ ของแต่งใน 3 สไตล์นั้นมีอะไรกันบ้างไปชมกันเลยค่ะสำหรับชุดแต่งในสไตล์แรกนั้น ให้การขับขี่ของคุณผู้ชมนั้นสนุกทุกวันสุด unique ด้วยตะแกรงหลังและข้างสีดำ พร้อมบังไมสีควันบุหรี่ อีกทั้งชุดเชื่อม UBS จากราคาปกติ 4,400 บาทสำหรับโปรโมชั่นนี้จัดเต็มกันไปเลย กับราคาพิเศษเพียง 6,552 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับชุดแต่ง Yamaha PG-1 ในสไตล์ที่ 2 ซึ่งเป็นชุดแต่งสำหรับสายลุยได้ทุกเส้นทางกับชุดฝาครอบกาดและชุดกราดแฮนด์ทั้งซ้ายและขวาสีดำแม่เหมาะเจาะและลงตัวกันเลยทีเดียว พร้อมตะแกรงหน้าและตะแกรงหลังไว้สำหรับบรรทุกของซึ่งมีสีดำด้วยเช่นกันนะคะ เข้ากันอย่างลงตัวเลยทีเดียวสำหรับสายลุย จากราคาปกติ 7,940 บาท โปรโมชั่นครั้งนี้จัดเต็มกันไปเลยกับราคาพิเศษเพียง 6,352 บาท เท่านั้น และชุดแต่งในสไตล์ Naughty Tracker คุณผู้ชมสามารถสนุกอย่างมีสไตล์ ด้วยชุดป้ายเบอร์ด้านข้างซ้ายและขวาซึ่งมีสีดำ ชุดกาดแฮนด์ซ้ายขวาสีดำ ชุดบังไมสีดำ Number One และบังโคลนหน้ายกสูงสีดำ จากราคาปกติ 8,140 บาท มาในราคาโปรโมชั่นครั้งนี้พิเศษสุดเพียง 6,512 บาทเท่านั้น และสำหรับ Yamaha PG-1 นั้น มีให้คุณผู้ชมเลือกเป็นเจ้าของถึง 4 สีด้วยกัน อาทิ สีฟ้า สีแดง สีเทา และสีน้ำตาล วางจำหน่ายแล้ววันนี้นะคะในราคากลางแนะนำที่ 57,500 บาท และยังเพิ่มความมั่นใจอย่างไม่จำกัดกับการรับประกัน 5 ปีหรือ 50,000 กิโล ซึ่ง Yamaha เป็นแบรนด์แรกที่กล้ารับประกันได้นานขนาดนี้ด้วยสินค้าคุณภาพอย่างแท้จริง คุณผู้ชมสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Yamaha Call Center 022639999 หรือคุณผู้ชมต้องการหาข้อมูลเพิ่มเติม หรือต้องการหาหน้าร้านผู้แทนจำหน่ายรถจักรยานยนต์ Yamaha ทั่วประเทศนั้น คุณผู้ชมสามารถคลิกเข้าไปที่เว็บไซต์ www.yamaha-motor.co.th ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนี้นะคะสำหรับช่วงที่ 2 ของรายการนั้น เราจะมีกิจกรรมมาประชาสัมพันธ์กับคุณผู้ชม เป็นกิจกรรมของรถ 2 รุ่น 2 ขนาดด้วยกัน ตอนนี้ต้องพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่และกลับมาพบกันค่ะ